สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ได้หน่อไม้มาอีกแล้ว พ่อเฒ่าลุงเราเอาให้อีกแล้ว ได้หลายหน่อเด้ 2 อาทิตย์ เราจะเอามาให้เทื่อหนึ่ง บ่แม่นเราเอามาให้ดอก เราตัดให้แล้วก็ไปเอานะ ตัดให้แล้วก็ไปเอาแหละ มีแต่หน่อมัน แหนงบ่มีเนาะช่วงนี้ ออกคักออกแน่หน่อไม้นี่ ป๊าคัก ตลอดปีได้กินนะ ยามแล้งยามฝนได้กินตลอด นี่ปอกเรียบร้อยได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ปอกเรียบร้อยแล้ว ธรรมชาติเลย ขาวๆ บัดว่าถ่ายแล้วมันเป็นสีเหลือง เป็นนำกล้องเนาะ เปลือกมันเนาะ หลายแท้ กองจันผาน ยายก็ไปต้มแกงปันเพื่อนบ้านกินนำมื้ออื่น มีหมู่อีกผู้หนึ่งแหละ มีเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วมาอยู่ด้วย อยู่อันบ้านใกล้กันนะ บ่แม่นอยู่นำกันดอก คนอีสานคือกันมา เราบ่ยิงนะ ยายก็มาต้มไปสิแกงมื้ออื่น มาแล้วก็มาเล่นมาถามมันหยังนำ คนอุบล อันนี้นึ่ง แช่ตู้เย็นไว้ คนอุบลเราเฮ็ดเป็นหมู่นำ เราบ่มีมันผู้เดียวนะ เราอยากได้หมู่ เรามาซื้อเดิ่นอยู่ใกล้ๆ ซื้อเฮือนเก่าเขาล้านสอง ผัวเราไปนอก แล้วเรามีเงิน คนนี้หน่อย คนนี้น้อยจะจ่อย อายุ 45 ปี กินข้าวก้อยหมูเด้อพี่น้องมื้อนี้ ยายก้อยย่าง ผักแกล้มก็ต้มหน่อไม้นั่นแหละ กินข้าวกับยายเด้อ ก้อยหมู ย่างแล้วก็เอามาก้อยนะ จั่งแซ่บ ถ้าก้อยโลดนะ ซอยก้อยโลดนะ มันต้องมีเครื่องในเครื่องหยังได้ มันจั่งแซ่บ เฮาย่างก้อยคะแนน เพราะเท่ามื้อเรากิน ถ้าก้อยธรรมดานะบ่ปิ้ง ต้องมีเครื่องในนำจั่งแซ่บ นี่คือบ่มี กับข้าวก็ตั้งอยู่พุ้น เห็นแต่หน้ายายเนี่ย กับข้าวบ่ถ่ายเด้ ตั้งใส่ต่อหน้าเจ้าของ หัวก็บ่ถึงเลยเนาะ ก็สิให้อีกละ ยายก็เหยื่อเอา ตั้งแต่หน้ายายนี่แหละ AI จังเห็นหน้ายาย มันจังแบบ คลิปเจ้าของก็เอาหน้าเจ้าของออกเด้ แซ่บเฉยพี่น้อง ก้อยหมู ยายเฮ็ด กินอย่างอร็ดอร่อย กินแต่ข้าวหมดมื้อหมดเว็น สามเวลา โอ้ย อ้วนเลยยายเดี๋ยวช่วงนี้ เฮ็ดคลิปกินแต่ข้าวแล้วอ้วน ขนาดอันกับข้าวบ่ได้เป็นปานใดเด้ กับข้าวบ่ได้ดีคือหมู่เด้ กับข้าวหมู่มันเป็นตาแซ่บเด้ เขาเจ้าเฮ็ดออกมานะ เขาเจ้ามีเงินซื้อเนาะ